สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านเพชรแทรกเตอร์ทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะน้องก็ไม่ได้มารีวิวรถเข้าใหม่นะคะ แต่ว่าจะพาลูกค้ามาชมรถนะคะM7040 ที่เราเตรียมจะจัดส่งให้ลูกค้านะคะ ซึ่งรถที่เราเตรียมจะจัดส่งให้ลูกค้าก็คือรถที่เราเช็คสภาพให้นะคะ ลูกค้าซื้อไปในราคา 485,000 บาทนะคะ M7040 นะคะ 485,000 บาทนะคะ ซื้อในราคาเช็คสภาพนะคะ เราก็ เช็ครายละเอียดให้นะคะ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการ ลองรถทดสอบรถนะคะ ทดสอบว่ารถที่เราเก็บงานให้ลูกค้าเนี่ย ผ่านไหมนะคะ เรามาเช็ครถลองรถดูว่ารถที่เราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าเนี่ย ผ่านมาตรฐานหรือยังนะคะ ผ่านเกณฑ์ที่จะพร้อมจะส่งให้ลูกค้าหรือยังนะพอหลังจากที่เราเช็คสภาพให้ลูกค้าแล้วก็ลองรถให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราถึงจะเอามาเก็บรายละเอียด ปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆก็คือเช็คระบบไฟนะคะ ประกอบเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ใส่หางล้างรถเคลือบสีให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ทำการนัดวันจะส่งให้ลูกค้าเลยนะคะ เอาละค่ะ เราจะไม่ลีลาแล้วนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ช่างของเรานะคะกำลังทดสอบรถนะคะ ว่ารถที่เราเช็คสภาพให้ลูกค้าเนี่ยผ่านหรือเปล่านะคะ มาทดสอบดูเนาะมาเทสรถก่อนจัดส่งให้ลูกค้านะคะ มาเลย คันนี้นะคะเป็นรุ่น M7040 นะคะ M7040 นะคะ ราคานะคะรวมเช็คสภาพรวมจัดส่งนะคะ อยู่ที่ 485,000 บาทนะคะ นี่ รถไม่แรงไม่มีแรงเดินจริงๆนะคะ ถูกและดีมีที่เพชรแทรกเตอร์เท่านั้นนะคะ นี่ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากได้รถสวยๆนะคะ ทดสอบสมรรถนะก่อนจัดส่งให้แบบนี้นะคะ มีให้เลือกที่เพชรแทรกเตอร์ตลาดรถไถมือสองจังหวัดขอนแก่นนะคะ เพชรแทรกเตอร์ตลาดรถไถมือสองจังหวัดขอนแก่นนะคะ 080-092-4292 ค่ะ 085-852-9515 นะคะ นี่ดูความแรงของเรานะคะ test รถก่อนจัดส่งลูกค้านะคะ เช็คทุกจุดทุกมุมเช็ครายละเอียดทุกจุดให้ลูกค้านะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ อยากได้รถสวยๆนะคะ อยากได้รถรุ่น M สวยๆนะคะ พร้อมเช็คสภาพพร้อมเก็บงานให้นะคะ ตอนนี้นะคะที่ร้านเราก็มี M85 M60 M95 ไว้ให้ลูกค้าเลือกดูเลือกชมนะคะ เข้ามาลองรถ เข้ามาเลือกรถ เข้ามาดูรถกันก่อน ถูกอกถูกใจค่อยคุยเรื่องราคากันได้ค่ะ เพชรแทรกเตอร์นะคะตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นนะคะ เพชรแทรกเตอร์ตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นนะคะ 080-092-4292 ค่ะ 085-852-9515 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกด Subscribe ให้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้า น้องจะพาไปดูรีวิวรถหรือว่ารีวิวจะส่งหรือว่ารีวิวอะไรนะคะ ก็ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ